สวัสดีครับ พบกับช่องอังคะวิชาธาตุร่วมสมัยกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ ผ่านไป 10 ราศีได้นะฮะ ถ้าจำผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ถือว่าแบบไลน์หรือเมสเซจมาบอกกันได้ว่าตกลงแล้วมันกี่ราศี ทีนี้เราก็จะมาถึง2ราศีสุดท้ายที่เรียกว่าแบบเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยของ2ราศีนี้ นั่นก็คือราศีกุมกับราศีมีนนะฮะ จริงๆก็อยากจะเล่นอยากจะให้สุ่มกระชับปองเหมือนกันแหละว่าจะให้เอาราศี ไหนขึ้นก่อนระหว่างดีกับแย่แต่ว่า ในเมื่อเราตั้งใจว่าแบบจะทำแบบราศีแบบเรียงรายชื่อเรียงตัวอักษรเรียงตามราศีแล้วก็โอเค ขึ้นราศีกุมก่อนก็ได้ อะไรประมาณนี้ ก็ถามว่าราศีกุมนั้นเป็นยังไงนะฮะ ราศีกุมดาวพฤหัสตกภพตนุนะครับ ก็คือตกที่ตัวตนของตัวเองพูดง่ายๆศัพท์ภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกทับลักษณ์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าราศีกุมจะเป็นราศีที่ ถือว่าแบบได้โชคได้ลาภได้โชคดีมากนะครับ จะมีคนแบบเหมือนแบบช่วยอุปถัมภ์ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ช่วยเรื่องอุปถัมภ์ช่วยเรื่องงานช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายช่วยเรื่องหลายๆเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ คือจะได้รับการช่วยเหลือจากหลายคนจากเดิมที่แบบ คนกุมรู้สึกว่าคุณ walk alone อยู่คนเดียว ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ you will never walk alone เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไล่ทีละเรื่องของราศีกุมว่าราศีกุมมีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะฮะ เรื่องแรกการงานก่อนเลย การงานเมื่อพฤหัสทับลัคน์อันนี้ก็ทำให้ไอเดียของราศีกุมที่ปกติค่อนข้างจะแบบกระฉูดและแบบถือว่าเป็นคนแบบคิดเร็วตัดสินใจเร็วอยู่แล้วก็จะยิ่ง กระฉูดมากขึ้นยิ่งแบบคิดเร็วยิ่งขึ้นไปอีกคือเป็นคนที่แบบมีความคิดความตัดสินใจ ได้แบบฉับพลันและฉับไวมากขึ้นนะฮะ จากเดิมแบบเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรดูแบบเฉยๆชาๆตั้งแต่ที่ ตัวดาวพฤหัสตกภพวินาศแต่ตอนนี้คือดาวพฤหัสเข้าตนุแล้ว ความคิดและความเร็วในการทำงานก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนแบบติดสปีดเป็น2เท่าเลยสำหรับราศีกุม ทีนี้ก็มาเรื่องการเงินการเงินของราศีกุมตอนนี้ก็บอกเลยว่า เป็นช่วงที่จังหวะที่เหมาะที่จะหาเงินแล้วสามารถแบบเหมือนหาเงินปั่นเงิน ปั่นรายได้เข้ามาในกระเป๋าได้เป็นกอบเป็นกำ ถือว่ามีจังหวะที่แบบหาเงินได้ สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะฮะ แต่ว่ายังไม่สามารถแบบตอบโจทย์ได้ว่า รายได้ตรงนี้จะสามารถเก็บได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะฮะ เพราะคุณก็ต้องรู้และเข้าใจอย่างหนึ่งว่าราศีกุมใช้เงินเก่ง แล้วก็เหมือนกับราศีกุมใช้เงินเก่งและใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังด้วย ดังนั้นถ้าราศีกุมจะมีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบต้องค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขกันไปนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเงิน เรื่องเงินนี้มีแบบปัญหาต้องแก้ตลอดแต่ว่า ด้วยสติปัญญาและด้วย มันสมองของราศีกุมราศีกุมจะสามารถผ่านได้ อันนี้พูดตรงๆเลย ผ่านได้ชัวร์ ทีนี้มาเรื่องความรักนะฮะ ความรักของราศีกุมเนื่องจากตอนนี้ ดาวพฤหัสเข้ามาทับลัค คนโสดอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าคุณจะได้แฟนแก่กว่าซึ่งปกติราศีกุมนี่เป็นคนที่แบบเกลียดแฟนแก่มากที่สุด แล้วถ้าให้พูดอีกอย่างหนึ่งคือราศีกุมเกลียดการแต่งงานนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คุณจะต้องเจอแฟนที่แบบ แก่กว่าแล้วก็แบบชอบสอนคุณชอบแบบจู้จี้จุกจิกคุณคุณก็อาจจะรู้สึกรำคาญแหละแต่ถามว่าคบได้ไหมมันก็ยังพอคบได้แหละ ส่วนเรื่องคนมีแฟนนี่ก็อาจจะบอกได้เลยนะฮะว่าแบบช่วงนี้ ปากเสียงกับคนราศีกุมอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าแบบเหมือนกับ คนหนึ่งก็จะเอาอย่างหนึ่งอีกคนก็จะเอาอีกอย่าง เหมือนกับว่าถ้าแบบพูดกันไปพูดกันมาแล้ว ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนยังไม่ได้อะไรที่ลงตัว มันก็จะเกิดเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาที่แบบบอกได้เลยว่าแบบไม่สิ้นสุด แล้วแบบสามารถแบบ ไม่สามารถแบบแก้ได้มันแก้ได้ยากมันค่อนข้างจะยุ่งยากในการแบบ จะแก้จะทำอะไรตรงเนี้ย นี่คือเรื่องความรักนะฮะ ส่วนเรื่องสุขภาพราศีกุมถ้าให้พูดตรงๆเมื่อดาวพฤหัสทับลัค ก็ต้องระวังเป็นโรคประสาทระวังแบบความเครียดจะเข้ามาแล้วก็ อันนี้ผมเตือนไปเลยนะฮะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวช่วงแบบ จะต้องแบบดึงเอาโชคทุกอย่างมาให้หมดเพราะถ้าแบบพฤหัสเดินมนกลับไปที่ราศีมังกร กลับไปเป็นภพวินาศของราศีกุมใหม่อีกรอบอันนี้คือแบบ โชคดีจะไม่ตกอยู่ที่ราศีกุมนะฮะอันนี้คือ มันจะหนักเลยและจะหนักกว่าเดิมเป็น2เท่าด้วยเพราะฉะนั้นราศีกุมช่วงนี้มีอะไรเก็บเกี่ยวได้ก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวนะฮะอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ โอเคครับก็ขออนุญาตจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อที่พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ